เอาละพี่ซีพี่บอยเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการเวสทีวีแล้วก็มาอยู่กันในเกม Gang Beasts ในตำนานที่เคยเล่นกันมาโอ้โหเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะก็เป็นเกมที่แบบสนุกมากๆจนเหงื่อแตกอีกเกมหนึ่งเลยในไหนๆก็วันนี้แล้วก็แล้วก็ขุดเกมเก่าๆกลับมาเพราะเราหมดมุกนะนะนี่ขอสารภาพตามตรงเลยโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงและกูก็ลืมวิธีเล่นไปแล้วเอาเบเกตกดไปเลยเออ
Let's go.
จำได้ว่าเกมนี้เราจะต้องทุ่มทุ่มชาวบ้านลงลงไปยังเหวใช่ป่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นเออน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็มันมีพวกด่านรถไฟใต้ดินชนกันอะไรด้วยนะก็ก็สนุกดีนะนะมา
ใช่
ลุมใครก่อนดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่าพูดคำว่าลุมออกมาเลย
เฮ้ยไม่ลุมดิเฮ้ย
เงย อย่าอย่างนี้ลุมมึงก่อนเลยดีไหมวะ เอานี่คืออะไรอ่ะเอ้า
เอา
อ้าว
สายเน็ตหลุด
เอา
<laughs> สายหลุด
ไอ้ เลย
แต่เล่นหลุด
เอาหลุดแล้วหลุดอีกอ่ะหน้าจอสลับไปสลับมาเฮ้ยไอ้เหี้ยดาบเหี้ยนี่
เอานี่ไง เอา เฮ้ยอย่าไปบุ้ม เย็น
<laughs> พวกเรา ได้โปรดเถอะพวกเรา
อย่ามายุ่งกับกู
แล้วมาก่อนกูทำเหี้ยอะไรแล้วไอ้พวกเหี้ยนี
โอ๊
่
ย
ไอ้โปรดเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้
โอ๊ย
แม่แก ช่วยที
ดึงผมไว้พี่บุ๋ม
ช่วยทีช่วยทีช่วยที
ดึงมาผมไว้
ช่วย
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
ทำไมต้องกูก่อนตลอด
พี่บุ๋ม
โอ๊ยมันเกลียดนะ
เฮ้ยเราจะตายกันหมด
เกลียดฆ่าไม่ได้หมดฆ่าไม่ได้หมดเหยียบเหยียบพวกมัน
เหยียบเหยียบ
ไม่ไหวแล้ว
มึงมาเกาะขากูดิ
ไม่ไหวแล้วแม่
กระโดดกระโดดกระทืบเลย
เฮ้ยกระโดดกระโดดเหยียบมัน
อย่าเกาะขากู
ยี่กูจะพาขากูจะดึง
โอ้
เออไปเกต
ขา
ต่อย
จิกจิกมือมันไปเกตจิกมือมัน
ก้ม ก้มไปต่อยก้มไปต่อยข้างล่าง
ก็ไม่หยิก
ต่อย ก้มไปต่อย
ไอ้ยา
ไอ้เลยมาแล้วจิกมันไปเกตจิกมัน
เราจะตายกันหมด
เฮ้ยมันเป็นลมแล้วไปเกตเหยียบเหยียบ
ไปเกตกระทืบเหยียบลงไปไปเกตเหยียบลงไป
ไอ้เหี้ยนี่
กระทืบกระทืบต่อยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ยา ได้ยังไงกันวะ
มองไม่เห็นอะไร
เราไม่เห็น
ไอ้เหี้ยบอยเล่นเงามือไอ้เหี้ยนี่เล่นลิ้น
หมัดตรง
มึงยังไงวะไม่เก็บมึงยังไงอะ
ยังไง
กู
ทานตะวันเหี่ยวๆอันนี้มึงคิดว่ามันจะเอาได้เหรอ
พี่ทำอะไรผมไว้เมื่อกี้พี่ทำอะไรผมไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยซีวิวอร์เกิดขึ้นแล้วพี่ไอ้เหี้ยพี่จะฆ่าตัวตาย
ไอ้ไส้โง่
ต่อยต่อยต่อยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่แม่แก อย่าเข้ามา มึงดูมือกูดิมือกูจับได้ที่ไหนอ่ะกูเป็นมือโดเรมอนเนี่ย
มึงดูกูดิตักทานตะวันเหี่ยวๆนะไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยมีมีคนแอบหลังป้ายมีคนแอบหลังป้าย
โอ้โอ้
ยังไง
เหี้ยตุบตับตุบ
ยังไง
วัวชนะ
โอ้หนึ่งหนึ่ง
กูตกใจกูตกใจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเกือบสะอึกไอ้สัตว์เหี้ยดิ
พี่ตกใจอะไรกับพี่
กูเห็นไอ้พวกวิ่งกูตกใจ
เฮ้ยรถไฟใต้ดิน
ไอ้สัตว์นี่
อ๋อนี่มันด่านคลาสสิก
อย่านะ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  เชี่ย เฮียกูขอร้อง
ตีแม่ง
อืมฟาด
มึงไม่แก้แค้นมึงไม่แก้แค้นเก่ามึงแล้วเออ
เก่าแกนเก่าหัวใครวะก็มึงไงเฮีย
อืม
ก็ใช่กูที่ไหนไล่ไปเกตดู
ไอ้กูลงไปเมื่อกี้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ให้มีคนอยู่มันไม่อยู่ในหมู่พวกเรา
ไปไป ไปขอร้องขอร้อง ทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
แย่ละแย่ละเอาเอา
พี่บอยเขาเป็นลมไปแล้วพี่บอยเขาเป็นลมไปแล้ว
เอา สมน้ำหน้าแค้นเก่าไงบอยแค้นเก่า
อืม
หลบหลีกหลบหลีกมวยสากลระดับโลก
อืม เป็นลม
บ๊ายบายบูมขึ้นมาไม่ได้แล้วมึงอะ
รู้ได้ไง
บาย
รู้ได้ไง
ช่วยด้วย
ไอพี่ทำไมพี่ตรงนั้นล่ะ
ช่วยด้วย
อ้าวพี่บี
กูขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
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 พี่ไม่ได้ตายไม่ได้ตายพี่
เฮ้ยกูเป็นอมตะกูเป็นอมตะ
ไม่ได้ตายพี่
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้กูขึ้นได้
โอ้ไม่จริงผมตาย
ตายแน่มึงอ่ะขึ้นมาดิ
ไอ้แม่แก
จอกไอ้
ลาก่อน
โอ้พวกเรามีดาวกันทุกคนเลย
ผมไม่มีทุกคนมีหมดเลย
อย่างนี้ต้องให้เบเกตไม่มีดาวต้องให้เครื่องบด
อุ้ย อุ้ยบนขยี้
เครื่องบีนรก คิดเป็นเชี่ยอะไรของกูอะ
ไอ้ไม่เขียนเล็งแต่กูไอ้ดูดิพวกมึง
เฮ้ยเบเกตเอาแค้นเก่ามึงอะตัวนั้นแหละ เบเกตแค้นเก่ามึง
ไอ้คน
ไอ้เบรกเกตนี่มึงยังไงวะ
ไอ้ขอร้องขอร้องขอร้อง เอาเป็นลมทั้งคู่ เฮ้ยเราต้องเอาคนที่เขาไม่อยู่ร่วมกับเราก่อน
เฮ้ยอย่าพาดิเฮ้ยอย่าพาไอ้ตกไปตายนะอยู่มุมเนี้ยตกไปตายนะ
ไอ้เหี้ยโบตามเบรกเกตไปมึงอะ
หลบหลีกแทรกซึม
Long live the king
บดเข้าไปด้วยกันเลยวะ
ไอ้
เหี้ยไป
ไอ้โอ้ย
แวะกันกูเออแวะกันกูเออ
ไอ้เหี้ยกูไปปล่อยลงไปบดด้วยกันเลยกูเหี้ยเลย
โดนดูดโดนดูดมันต้อง
ไอ้
จะไปก็ไปด้วยกัน
เอ้ย
ยั
จะไปก็ไปด้วย
ก่อน
ไม่
เอ้ย
ไม่ต้องมาก่อหยุดก่อนเลย
กูก่อน ไปเลยเออ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไปไม่
ไอ้เหี้ยไม่ไป
ไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ
ต่อยโอ๊ย ไอ้ทำไมมันไม่ตายไม่ได้มาตาย ลงไป
กลัวกลัว
มึงลงไปดิ
เออมันลง สายดูด
เฮ้ย
กูไม่ยอมตายเชี่ยกูเป็นมตะ กูเป็นมตะ
One hour later.
เอากูตื่นเลย ยังไงวะ
โอ้ย
เฮ้ย ไปเลยจับดิดิ
เอา
จับดิดิ
ลงไปกับกูดิ
ไปเล ได้แต้มเลย
ไอ้เหี้ยโดนบทแทน มันกูไอ้บอยเลยเครื่องเดียวกันเลย ไอ้เหี้ยกูโดนปลดคู่ไอ้บอยกูเกือบตายไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โ
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอพี่สามัคคีก่อน
ห
เออเราจะไม่ทำอะไรกันนะโอเคนะ
สามัคคีชุมนุม โอเคเราจะไม่ทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ยนี่
เราจะกระโดดไปฆ่ามันเลยนะโอเคไหมเฮ้ยนี่อาจจะมาได้แล้วไปเกต
ไอ้เหี้ย
เขาไปกันหมดแล้วเราไงต่อพวกเรา
ไอ้เหี้ยผมเป็นคนเหี้ย
กูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเป็นลมกูเป็นลมไปเกตจับมือพี่ไว้
พี่
มึงก็ไปเลย
ไม่ พี่อะไรลงไป
เฮ้ยกูไม่ยอมไปกูไม่ยอมไปกูไม่ยอมไป
ขอร้องขอร้องขอร้อง
มึงไปกับกูเลย
ไม่จริง
ไอ้กูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อย
ศึกประชันกลางอากาศ
โอ้ยกูเกือบตายเกมเฮียนี่โอ้โห เบเกตสามัคคีนะน้องนะ
โอเคเราจะเอ้ยดึงดึงสะพานออกก่อนพี่ดึงสะพานออกก่อน
โอ้ย เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เขาเขาจะมาไม่ได้เขาจะมาไม่ได้ดึงสะพานออกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเลงบูมนะบอยโอเคไหม
ได้เลย
โอเคกูเลงบูมนะมึงอย่าหักหลังนะ
ไอ้ดึงสะพาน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 
เออไอ้เหี้ยมันสะพานไปแล้ว
ดึงสะพานพี่
ไอ้สมานกี่โกง
เบเกตดูกูนะ
หมายหมายความว่าอะไร
ไอ้บอย กูตายไปแล้วเหลือมึงละ เฮ้ยจะมายุ่ง
เอ้ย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 มึงพังนั่งร้านได้นะพังนั่งร้านได้
ทำทำล้างทำทำลายล้างเอ้ยอย่าเพิ่งทำร้ายพี่บอย
แต่จริงมึงก็โดดมาดิ
เฮ้ยทำไมจอทำไมจอกูมันล็อกตัวไอ้บูมวะ
กดปุ่มซี
ไม่เห็นตัวเอง
กระจอกกูกระจอกเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้นั่งร้านเหี้ยที่ฆ่าทุกคนเลยเหี้ยกูกระโดดกาวจะไปนะกระโดดแล้วล่วงไปเลย โอ้
เออ
โอ้
ลากไปเลย
no
ไปด้วยกัน
บุมบุม
ไปได้ไกล
วิ่งจ็อกกิ้ง
อย่าเดิน
ไอ้บุมซีซ่าไงบุมซีซ่า
อย่าเดิน สีฟ้าพี่อะ
ไอ้เย้เย้
กูไปแล้วโดนรถไฟเหยียบ
เขาไปไหนกันหมดแล้ว
สิสัตว์ กูเกลียดคำเหี้ยนี่ชิบหายเลยไอ้บอยมันแอบอยู่ข้างๆอ่ะ
มีคนแอบอยู่
ไอ้บอยไอ้บอยตายเลย
กูตายคนแรกเลย
มึงกดตัวคิวดิมึงกดตัวคิวดิ
เจอแล้วเจอพี่บอยแล้วก็แอบอยู่เนี่ยอยู่ตรงมุมอยู่ตรงมุม
ตรงไหน
ได้พี่ไปแล้วไม่ไหว สรุปเป็นไงเสียงอะไร
เอาสรุปไปเขียนจะได้
เอาไปเกียรติชนะ
ไม่รู้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันมันเกลีย
เฮ้ยมันเอาใหญ่แล้วนะดูดิสามดวงแล้ว
เออเฮียสามดวงแล้วนะลุงมิชลินสามดาวเลยของพวกเรา
โอ้ย
โอ้
อุ้ยด่านนี้ด่านอะไรลืม
โอ้ เราอาจจะล่วงได้นะ
อาจจะต้องอยู่เฉยๆนะกู
เฮ้ย
โอ้โอ
เออเออ้เออเออเออ
เฮ้ย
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 บุ้มมันขยับไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอพี่บอยเขามีคนห่วงที่มีคนห่วงที่ไม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้รถตกใส่หัวมึงเหรอ
เออตกใส่สลบเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 
หมายความว่าอะไรกัน
ไอ้กู
เฮ้ย
กูพาสามดาวไปแล้ว
แล้วก็มีคนสามดาวคนใหม่
เฮ้ยสามดาวคนใหม่
แย่ละ
แย่แล้วมุมเราแย่แล้ว
สามดาวคนใหม่
กูแย่แล้วกูดาวเดียวอยู่เลย
มีมีคนแอบอยู่พี่บอย เอาคนแอบ
ไอ้โยกู ไอ้โยกู
ดักดักดัก
ตักตัก
ดัก
เหี้ยมาดิกูให้สองคนอ่ะ
เหี้ยแก๊งสามรู้จักแก๊งสามดาวไอ้สัตว์
จับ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 
โอ้ ไอ้กูไม่ใช่สามดาวนะพวกมึงกูไม่ใช่สามดาว
กูสามดาวไอ้กูก็เบรกเกสามดาวไอ้
กูไม่ใช่สามดาว
สามดาวอยู่ด้วยกันสามดาวทำงานด้วยกัน
ไอ้พี่
เมื่อกี้โกงกูเมื่อกี้โกง
โอ้ยคนเป็นลม
ไอ้พี่
ไอ้กระจอกไอ้
เป็นลม
พี่เอาเอาชีวิตรอดได้ได้นะพี่
กระจอก
จับพี่บอยจับ
ไอ้เหี้ยพวกสามดาวมันหัวกันไม่ไม่ไม่
พี่
เอาไม่
โอ้
อืมอืมอืม
ย เชี่ยไอ้กระจอก
อืมอืมอืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 หลบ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 
คนคน
เฮ้ยกูตื่นกูตื่นจากความตายบุกกูสู้ตายตื่นเลยเฮ้ยไม่ยอมหรอก
มึงมึงทำเพื่อนกู
เฮ้ยยังก็ยังไม่ตาย จับ
นี่กูยังอยากมีชีวิตกูยังอยาก
เอ้ยเอ้ย ไอ้สองตาพี่บอย
เอ็งรู้จักแก๊งสามดาว
ไอ้พวกสามดาวมึงรังแกเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยตายบุลี่บุลี่
ไปไป
มึงรังแก พวกเหี้ยรังแกเพื่อนกู
เหลือแค่เราสอง เหลือแค่เราสองคนเลย
แล้วมึงก็มีเกม
บูมดูดิมันสมหน้ามันสมหน้ามัน
เหี้ย
เฮ้ยสมหน้าสมหน้า
เหี้ยพวกเหี้ยไอ้สามดาวสุดท้ายมึงก็ต้องมาแตกคอกันเองไอ้พวกโง่เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ยเหี้ยมึงคิดว่าสามดาวคือใครจะเจอสี่ดาวเอ้าไปเก็ต
โอ้ โอ้
ไปเก็ตกูเชียร์มึงเต็มที่
โอ้โอ้จะตายแล้วไม่จริง
แย่ละ
กูบอกให้พวกมึงตายทั้งคู่
พวกเหี้ยรังแกเพื่อนกู
อืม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 
โอ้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 เอา
เฮ้ยโอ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 ไม่เห็นเก่งเลย
ไอ้เหี้ยมันก่อทันไอ้สัตว์เลยมันกลายเป็นสี่ดาวแล้วกันเลย
กลายเป็นสี่ดาว
เวนเดลระดับสี่ดาว
เอาเรียน
เอ้ยแย่ละเลียงเลย และกูที่หนึ่ง
เอ
พี่
โอ้บูม
พี่
า
ซิซ่า
ร่วมมือร่วมมือพี่ร่วมมือ
ซิซ่า เออไม่งั้นเราไม่มีดาวแน่บูม
เฮ้ยพี่บอยตัดลิฟต์เขาตัดลิฟต์เขาตัดไปตัดลิฟต์เขา
เจียดิบูมช่วยกูดิ
ได้เลยได้เลย
ตัดตัดสาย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 เร็ว
ไอ้กูเป็นลมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้กูต้องมาทิ้งแล้วกูต้องมาทิ้งแล้ว
ดีดีมากดีมาก ไอ้จอกจริง
เฉียบสองตัวเลยพี่เอาพี่เอาดาวไปนะเพื่อนเอาดาวไป
มาเลย ไอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมเลย
กูเสียสลายมึงเอาดาวไป
เออ
โอ้ยแก๊งสามดาวคนใหม่
แกงสามดาวคนใหม่
ไอ้บูมดาว
เดี๋ยว <laughs> เจอหนึ่งดาวปฏิหารย์เข้าไป
ไอ้บูมกูจะตายเพื่อมึงบูม
เฮ้ยด่านนี้
เอ้ยสนามมวย
มึงต้องมีดาวมึงต้องมีดาว
ด่านสุดท้ายเลยมึงมา เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
ยังไหวอ่ะ
ออกสนามเท่ากับตายเลย
ไอ้บุมลุมลุมลุมมันเดี๋ยวกูให้ดาวมึงกูให้ดาวมึง
เชี่ย เชี่ยมาก
เอา
เฮ้ย พี่ พี่เป็นจากซีซันสไตล์
เฮ้ย
เย้ โอเคพี่ตี้พี่บอยเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz tv แล้วก็เกม Gang Beasts ของเราโอ้โหก็ทำให้แบบว่าเหงื่อแตกคอแห้งกันเลยทีเดียวนะกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมันเป็นเกมที่แบบกลับมาเล่นกี่ทีก็สนุกเหลือเกินนะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถซื้อกันได้นะ Gang Beasts จริงๆมันเป็นเกมเก่าแล้วแต่ว่าคนคนเล่นก็ยังมีนะอยากจะบอกว่าคนเล่นก็ยังมีนะเออต่อให้เกมคือเกมมันหลายปีมากแล้วแต่คนเล่นก็เลยมีถ้าใครอยากจะเล่นก็สามารถซื้อไปเล่นก็ได้ผมว่าสนุกกว่า
ใช่
Human Fall อย่างนั้นจริงๆนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันใครพวกเราทุกคนก็ขอบคุณขอบใจไปแต่กิ้วณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ